บางทีสิ่งที่ทำให้เรากลัวเรื่องความตาย ไม่ใช่การจากไป แต่คือความคิดว่า ถ้ายังมีเวลาอีกนิด เราจะใช้มันต่างจากเดิมไหม หลังจากวันนั้น วันที่ผมออกจากห้องสีขาว ผมไม่ได้เปลี่ยนชีวิต ไม่ได้กลับมาเป็นคนใหม่ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม งานเดิม ถนนเดิม ความเหนื่อยแบบเดิม แต่มีบางอย่างค่อยๆเปลี่ยน โดยที่ผมไม่รู้ตัว ผมเริ่มฟังคนพูดช้าลง ไม่ใช่เพราะใจเย็นขึ้น แต่เพราะเริ่มกลัวว่า บางประโยค อาจเป็นประโยคสุดท้าย ที่เขาจะพูดกับเรา โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจฟัง เราเคยคิดว่าคำพูดสำคัญ ต้องเป็นคำใหญ่ คำสวย คำที่เลือกมาอย่างดี แต่พอได้ยินจากคนที่เวลาน้อย คำที่เขาพูดกลับธรรมดามาก ธรรมดาจนไม่มีใครจดจำถ้าไม่ตั้งใจฟัง คิดถึงนะ ขอโทษนะ ดีใจที่ได้เจอ คำพวกนี้ไม่เคยอยู่ในลิสต์ของความสำเร็จ ไม่เคยทำให้ใครดูเก่งขึ้น แต่กลับเป็นคำที่หลายคนเสียดายที่สุดที่ไม่ได้พูดบ่อยพอ ผมเคยถามตัวเองเงียบๆว่าถ้าวันหนึ่ง เราไม่มีโอกาสได้อธิบาย ไม่มีโอกาสได้แก้ตัว ใครจะเข้าใจเราบ้าง และที่น่ากลัวกว่า เราจะเข้าใจตัวเองหรือเปล่า มีคนหนึ่งเล่าให้ผมฟัง ว่าเขาเสียดายที่ใช้เวลาทั้งชีวิต พยายามเป็นคนที่ไม่สร้างปัญหา ไม่ขัดใจใคร ไม่แสดงความรู้สึกมากเกินไป เขาไม่ได้พูดด้วยน้ำเสียงโกรธ ไม่ได้โทษใคร แค่พูดเหมือนคนที่เพิ่งรู้ว่า ความเงียบของตัวเองมีราคาสูงกว่าที่คิด เราเคยคิดว่า การไม่พูดช่วยรักษาความสัมพันธ์ แต่บางทีมันก็แค่เลื่อนวันที่ความสัมพันธ์นั้น ค่อยๆหายไป ผมนึกถึงหลายความสัมพันธ์ในชีวิต ที่ไม่ได้จบด้วยการทะเลาะ ไม่ได้จบด้วยคำพูดแรงๆ แต่มันค่อยๆจาง เพราะไม่มีใครพูดอะไรเลย ไม่มีใครผิด ไม่มีใครแพ้ แค่ไม่มีใครอยู่ต่อ บางทีสิ่งที่คนใกล้ตายเสียดายที่สุด ไม่ใช่การสูญเสียใคร แต่คือการไม่กล้ารักษาในวันที่ยังมีโอกาส เราเคยคิดว่า การทำงานหนักคือการรับผิดชอบ คือการดูแลคนรอบตัว คือการพิสูจน์คุณค่า แต่มีหลายเสียงที่บอกว่า สิ่งที่เขาเสียดาย คือวันที่กลับบ้านช้า ทั้งที่ไม่มีใครเร่ง คือวันที่เหนื่อยเกินจะฟัง ทั้งที่คนตรงหน้า แค่อยากเล่าเรื่องเล็กๆ เรื่องเล็กๆ พวกนั้นไม่เคยสำคัญ จนวันที่ไม่มีใครเล่าให้ฟังอีก ผมนั่งคิดถึงตัวเองในวันที่ตอบว่า เดี๋ยว ทั้งที่รู้ว่าความจริงคือ ไม่ไหว หรือบางทีก็แค่ ไม่อยาก เราเก่งมากในการหาข้ออ้าง เพื่อไม่ต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึก เก่งจนบางครั้ง เราเชื่อมันจริง ๆ เราเคยคิดว่า ยังไงก็มีวันพรุ่งนี้ ยังไงก็มีโอกาสหน้า ยังไงก็แก้ได้ แต่คนที่เวลาน้อย มองคำว่ายังไง ต่างจากเราสำหรับเขา มันไม่ใช่คำปลอบใจ แต่เป็นคำที่ไม่มีความหมายแล้ว มีคนหนึ่งพูดเบาๆ ว่าเขาเสียดาย ที่ไม่เคยใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองรู้สึกเป็นตัวเองจริง ๆ เขาไม่ได้หมายถึงการหนีไปไหน ไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนทุกอย่าง แค่หมายถึงการไม่ต้องฝืนยิ้มในวันที่ไม่อยากยิ้ม การไม่ต้องเข้มแข็งในวันที่เหนื่อยเกินไป ผมฟังแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเขาอ่อนแอ กลับรู้สึกว่าเขาเพิ่งได้ซื่อสัตย์เป็นครั้งแรก บางที ความกล้าที่แท้จริง อาจไม่ได้อยู่ในวันที่เราลุกขึ้นสู้ แต่อยู่ในวันที่เรายอมรับว่า เราก็เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งที่มีขีดจำกัด เราเคยคิดว่า ถ้าทำให้ทุกคนพอใจ ชีวิตจะสงบ จะไม่เจ็บ แต่หลายคนเพิ่งรู้ตอนปลายทางว่า ความสงบนั้นแลกมาด้วยการหายไปของตัวเองทีละนิด โดยไม่รู้ตัว ผมไม่รู้ว่าถ้าวันนั้นมาถึง เราจะคิดถึงอะไร จะเสียดายอะไร หรือจะเงียบเหมือนหลายคน รู้แค่ว่า เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ผมอยากรีบ ไม่ได้ทำให้ผมกลัว มันแค่ทำให้ผมไม่อยากเลื่อนบางอย่างออกไป ทั้งที่รู้ว่ามันสำคัญ ไม่ใช่เพื่อให้ชีวิตดีขึ้น ไม่ใช่เพื่อสมบูรณ์ แค่เพื่อไม่ต้องมานั่งคิดทีหลังว่า วันนั้นถ้าเราฟังตัวเองมากกว่านี้อีกนิด อะไรจะต่างออกไปบ้าง บางที สิ่งที่คนใกล้ตายเสียดายที่สุด ไม่ใช่ชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ แต่คือชีวิตที่เขาไม่เคยได้อยู่กับมันจริงๆ ในเวลาที่มันเป็นของเขา ถ้ามีบางประโยคมันตรง หรือบางความเงียบมันคล้ายของตัวเอง กดติดตามไว้เพื่อรอฟังตอนต่อไป และถ้าอยากทิ้งอะไรสักอย่าง คอมเมนต์ไว้นะ ผมรออ่าน